สวัสดีครับ สวัสดีแซมซายครับ สวัสดีเพื่อนๆ ที่รักทุกท่านครับ คลิปนี้ครับผมจะพามาอัปเดต การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ช่วงแครายมีนบุรีครับ มีจุดเริ่มต้นที่ถนน รัตนาธิเบศรครับบริเวณหน้าศูนย์ราชการนนทบุรีครับไปสิ้นสุดที่ แยกร่มเกล้าบริเวณ ถนนรามคำแหง 192 ครับรวมระยะทางทั้งหมด 34.5 กิโลเมตรนะครับ โดยผมจะเริ่มอัปเดตจาก สถานีวงแหวนตะวันออกนะครับ นี่ครับก็จะอยู่ใกล้กับ ห้างแฟชั่น ไอแลนด์ครับ ขวามือครับก็จะเป็นห้างแฟชั่นไอแลนด์ ครับ ตรงนี้ก็จะ สร้างยกระดับ ให้ขึ้น สูงครับ สูงเหนือกว่าทางยกระดับข้ามถนนรามอินทราครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เห็นข้างหน้านะครับก็จะเป็นถนนวงแหวน รอบนอกฝั่งตะวันออกนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนวงแหวน โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับจะมีทั้งหมด30 สถานีนะครับ ผมกำลังมุ่งหน้าตรงไป หลักสี่ครับ มาจากมีนบุรีครับเส้นนี้ก็จะมุ่งหน้าไปทางหลักสี่ รามอินทราหลักสี่ครับ สังเกตดูครับขวามือครับเพื่อนๆครับตรงนี้ ก็จะวาง คานทางวิ่งแล้วนะครับนี่ครับ เริ่ม วางคานทางวิ่งแล้วนะครับ กับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ ทางก็จะขรุขระ นิดๆนะครับ ส่วนสถานีข้างหน้าครับจะเป็นสถานีสินแพทย์ครับ จะอยู่ใกล้ๆกับซอยรามอินทราที่ 83 กับ 85 นะครับส่วนซ้ายมือครับก็จะเป็นโรงพยาบาลสินแพทย์นะครับ สถานีสินแพทย์ก็จะเป็นสถานีที่ 24 นะครับ ถ้าไล่มาจากแครายนะครับ มีทั้งหมด 30 สถานีครับ สถานีนี้เป็นสถานีที่ 24 นะครับ ตรงไปก็จะเป็นถนน ข้ามแยกคูบอนนะครับ สะพานข้ามแยกคูบอน ตอนนี้รถก็เหมือนจะ หนาแน่นขึ้นมานิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของ ใกล้กับ ถนน ใกล้กับสะพานครับข้ามแยกคูบอนครับ ตรงนี้ครับก็จะเป็น ตรงทางแยก สะพานข้ามแยกถนนคูบอนนะครับแต่ว่าเสาโครงการหรือเสาตอม่อก็ยังไม่มีขึ้นนะครับ นี่ครับ ด้านขวามือครับตรงกลาง โครงการรถไฟฟ้าก็อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ แต่ก็เริ่มจะมี การก่อสร้างแล้วนะครับแต่ว่าเสาตอม่อยังไม่ขึ้นนะครับเสา ส่วนข้างหน้าครับจะเป็นสถานี คูบอนนะครับลงจากแยกตรงนี้ไปนะครับขวามือก็จะเป็น สถานีคูบอนครับ นี่ครับข้างหน้า สถานีคูบอนก็จะเป็นสถานีที่ 23 นะครับของโครงการ ตั้งอยู่ระหว่างซอยรามอินทราที่ 69 และ 46 ครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นซอยรามอินทราที่ 46 นะครับส่วนด้านขวาก็จะเป็น ซอยรามอินทราที่ 69 ครับ นี่ครับ อาคารก็เริ่ม เป็นโครงเป็นรูปร่างขึ้นมาเยอะแล้วครับ จากที่ผมเคยถ่ายอัปเดตเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะครับตรงนี้ก็ ทางรางวิ่งครับก็ นำขึ้นมา แล้วนะครับเป็นบางช่วงครับ นี่ครับโอ้โหความคืบหน้าบางช่วง ตอนนี้ครับเดินทางมาถึงสถานีที่ 22 นะครับ รามอินทรากม.6 ครับ ตั้งอยู่ช่วงระหว่างซอยรามอินทราที่ 40 และ ซอยรามอินทราที่ 42 นะครับ ข้างหน้านี้นะครับ อาคารข้างหน้าสถานีข้างหน้าครับเป็นสถานีที่ 22 ครับ สังเกตเห็นนะครับข้างบนครับก็จะมี พนักงานครับ จะทำการก่อสร้างอยู่นะไม่ได้หยุดนะครับ ไม่ได้หยุดหนีโรคโควิดแต่อย่างใดครับ ข้างหน้านี้เป็นสถานีที่ 22 นะครับ รามอินทรากม.6 ครับนี่ครับสถานีนี้ นี่ครับ โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับไม่ได้หยุดตามวิกฤตโควิดแต่อย่างใดนะครับยังก่อสร้างไปเรื่อยๆครับ เพื่อจะให้เสร็จทันโครงการทันตามกำหนดระยะเวลานะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นสถานีที่ 21 นะครับ สถานีวัชรพลครับ ตรงนี้ก็จะมีรถยกครับ กำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับด้านขวามือครับ ก็จะมีเบี่ยงถนนมาเล็กน้อยครับ นี่ครับข้างหน้าก็จะเป็น ซอยวัชรพลจะอยู่ขวามือนะครับ นี่ครับสถานีวัชรพลครับ สถานีวัชรพลนะครับ การก่อสร้างก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึง ใกล้กับสถานีไมยราบแล้วนะครับ นี่ครับ ขวามือก็วาง คานทางวิ่งแล้วนะครับ คานทางวิ่งหรือคานรางวิ่งนะครับประมาณนี้นะ <laughs> นี่ครับ คืบหน้าไปเยอะเลยครับคืบหน้าไปเยอะเลย แต่อันนี้ข้างหน้าจะเป็นสถานีที่ 20 นะครับ ถนนมยราบก็จะอยู่ใกล้กับซอย รามอินทราที่ 41 นะครับ ส่วนซอยฝั่งคู่ก็จะอยู่ใกล้กับซอยรามอินทราที่ 20 ครับ แยกมยราบนะครับ ถนนรามอินทรานี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นซอย ใกล้กับซอยรามอินทราที่ 20 ใกล้กับซอยรามอินทราที่ 18 ถนนมยราบก็จะอยู่ซอยรามอินทราที่ 16 นะครับแยกมยราบ นี่ครับคานทางวิ่งก็ขึ้นได้เยอะเลยนะครับ ถึงจุดนี้ ความคืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็ใกล้จะถึงกับกม.4 แล้วนะครับตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นกม.4 แล้วนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานีครับสถานีรามอินทรากม.4 นะครับข้างหน้า นี่ครับสถานีที่19ครับเป็นสถานี รามอินทรากม.4 นะครับนี่ครับ อาคารจะอยู่ตรงนี้ครับ ส่วนสถานีต่อไปจะเป็นสถานีลาดปลาเค้าครับเห็นข้างหน้าเริ่มจะ น่าจะ อาคารหน้าใกล้จะเสร็จแล้วครับเห็นจากหลังคา เห็นจากหลังมองเห็นไกลๆนะครับน่าจะใช่หรือเปล่าคิดว่าน่าจะใช่ครับ
โครงหลังคา
โครงหลังคาครับเริ่มวางโครงหลังคาแล้ว โครงหลังคาอาคาร สถานี ลาดปลาเค้านะครับ ลาดปลาเค้า แยกลาดปลาเค้าครับข้างหน้านี่ครับสถานีลาด ปลาเค้าครับ สถานีลาดปลาเค้าก็เป็นสถานีที่18นะครับ มีทั้งหมด30สถานีนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเป็นโครงหลังคาเริ่มขึ้นแล้วครับไม่ได้มาถ่ายนานหลายเดือนก็ความคืบหน้าก็ เยอะเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเลนขวาครับให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ใกล้ชิดติดโครงการครับนี่ด้านขวามือครับ สถานีลาดปลาเค้าครับตรงนี้ครับ โอ้คืบหน้าไปเยอะเลยครับสถานีนี้
คืบหน้าเยอะกว่า สถานีอื่น
นะคืบหน้าเยอะกว่าสถานีอื่นๆเลยครับตั้งแต่ถ่ายมา ตอนนี้ก็ผมก็ขับรถ ข้ามสะพานข้ามแยกลาดปลาเค้านะครับ แยกลาดปลาเค้าก็จะอยู่ซ้ายมือ ตรงนี้ก็ คานทางวิ่งครับ วางเรียบร้อยแล้ว เริ่มวางกันแล้วนะครับ ส่วนสถานีต่อไปครับสถานีที่17ครับ รามอินทรากม.3 ครับ ตั้งอยู่บนถนนรามอินทราครับใกล้กับบริเวณโครงการ ลุมพินีครับชื่อนี้คุ้นๆกันไหมครับเพื่อนๆนี่ครับซ้ายมือก็จะเป็นสนามมวยลุมพินีครับ <laughs> ขออภัยครับ สนามมวยลุมพินีครับ ซ้ายมือจะเป็นสนามมวยลุมพินีครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็โดนปิดไปแล้วนะครับ ช่วงโควิด ส่วนข้างหน้าครับ ข้างหน้าผมเป็นสถานีที่ 16 ครับ สถานีต่อไป next station สถานี พระศรีมหาธาตุครับ ข้างหน้าจะเป็นสถานีพระศรีมหาธาตุครับ ตรงนี้ครับสถานีพระศรีมหาธาตุจะเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตนะครับ ช่วงข้างหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นสะพานข้าม แยก สาวรีชัยไม่ใช่ครับ <laughs> สาวรีหลักสี่ครับขออภัยออกมาทางชัยไม่ได้อันนี้อาคารก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ขวามือก็จะเป็นห้าง เซ็นทรัลรามอินทรานะครับ ตรงนี้ก็จะข้ามอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญครับ หรือเรียกว่า แถวบางเขนนั่นเอง นี่ครับ ข้างหน้าจะเป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับเพื่อนๆ นี่ครับโครงหลังคาอีกหนึ่งสถานีครับตรงนี้จะเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูของเราที่กำลังพาเพื่อนๆได้ขับรถชมกันอยู่ตรงนี้นะครับข้างบนจะเป็นสายสีเขียวนะครับ ช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ทราบอีกหนึ่งสถานีนะครับ เป็นสถานีที่ 15 นะครับ ราชภัฏพระนครครับสถานีนี้ครับจะเป็นราชภัฏ พระนครครับ ก็จะตั้งอยู่กับบริเวณด้านหน้า มหาลัยราชภัฏพระนครครับ และนี่ครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นมหาลัยราชภัฏพระนครนะครับ ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ สถานีก็จะอยู่ข้างหน้าครับ ด้านซ้ายก็เป็นราชภัฏพระนครครับ ส่วนด้านขวาครับก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าแม็กแวลูนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมการอัปเดต สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ เพื่อมีโครงการไหนอัปเดตหรือมีเวลาก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับกับช่องสวัสดีแซมซายครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ